สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เรามาเรียนรู้แนวทางดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราวันต่อวันเดินไปกับพระเยซูคริสต์ในพระธรรมโยบบทที่สามสิบแปดพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงควบคุมดูแลรักษาในบรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างทั้งหมดตั้งแต่บทที่สามสิบแปดไปถึงบทที่สี่สิบเอ็ดพระเจ้าทรงเสด็จมาหาโยบด้วยความรักเมตตากรุณาพระเจ้าทรงช่วยโยบทรงสอนให้โยบรู้จักมีความพึงพอใจในทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบแม้ว่าโยบจะไม่รู้ไม่เข้าใจทั้งหมดว่าทำไมตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานและพระเจ้าเที่ยงแท้ไม่ได้อธิบายเหตุผลที่โยบต้องทนทุกข์ทรมานพระเจ้าไม่ทรงตอบคำถามของโยบนะคะเนื่องจากคำถามของโยบไม่ใช่ประเด็นสำคัญพระโยบมองข้ามระบบในธรรมชาติของโลกพระเจ้าจึงทรงใช้จุดนี้มาแสดงให้เห็นว่าโยบมองข้ามระบบทางศีลธรรมของพระเจ้าด้วยถ้าโยบไม่มีความเข้าใจในพระราชกิจของพระเจ้าในสิ่งทรงสร้างที่โยบมองเห็นได้ด้วยตาของตัวเองในธรรมชาติใช่ไหมคะโยบก็จะเข้าใจความคิดและพระลักษณะของพระเจ้าได้อย่างไรนะคะก็เพราะว่าพระเจ้าทรงมีมาตรฐานนะก็โยบก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าไม่มีมาตรฐานหรือว่ากฎเกณฑ์ใดในการพิพากษาลงโทษจะสูงกว่าพระเจ้านะคะเพราะพระเจ้าเองทรงเป็นมาตรฐานนั้นโยบไม่มีทางเลือกอื่นใดทั้งสิ้นนะคะนอกจากยอมจำนงต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้าให้ชีวิตเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและพักสงบอยู่ในการดูแลของพระเจ้าในบทนี้พระเจ้าตรัสกับโยบไม่ใช่เพื่อประกาศว่าโยบเป็นฝ่ายถูกตามที่โยบเรียกร้องแต่พระเจ้าทรงเตือนโยบด้วยพระเจ้าว่าสติปัญญาซึ่งเป็นตัวกำหนดวิถีทางของพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ใช่ไหมคะสูงเกินกว่ามนุษย์จะรู้ได้และมนุษย์ก็ไม่มีความเข้าใจได้ทั้งหมดอ่ะมนุษย์ควรคิดว่าสติปัญญาของตัวเองไม่ควรคือพูดง่ายๆว่าตัวเองมีสติปัญญานิดเดียวอ่ะดังนั้นมนุษย์ไม่ควรคิดว่าสติปัญญาของตัวเองเท่าเทียมกับพระสติปัญญาของพระเจ้าเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าพระสติปัญญาของพระเจ้าพระเจ้าทรงสำแดงในธรรมชาติอย่างไรพระยาเวห์ทรงตอบโยบในข้อหนึ่งถึงข้อสี่แล้วพระยาเวห์ทรงตอบโยบจากพายุว่านี่ผู้ใดหนอที่ให้คำปรึกษามืดมนไปด้วยถ้อยคำอันปราศจากความรู้จงคาดเอวอย่างลูกผู้ชายเราจะถามเจ้าขอเจ้าตอบเราเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อเราวางรากฐานของแผ่นดินโลกบอกเรามาเลยถ้าเจ้ามีความเข้าใจพระเจ้าทรงตอบโยบออกมาจากพายุว่านี่ผู้ใดหนอที่ให้คำปรึกษามืดมนไปด้วยถ้อยคำที่ไม่มีความรู้พระเจ้าทรงเตือนโยบนะเพราะว่าโยบใช้อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะบ่นต่อพระเจ้าเป็นการแสดงพฤติกรรมที่แสดงออกมาอย่างไม่ถูกไม่ควรนะซึ่งเกิดจากความรู้ความเข้าใจของโยบที่มีความจำกัดโยบมีความรู้นิดเดียวนะคะพระเจ้าทรงตรัส ว่าจงคาดเอวอย่างลูกผู้ชายนะคะเราจะถามเจ้าขอเจ้าตอบเราเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างพระเจ้าทรงวางรากฐานแผ่นดินโลกอ่ะถ้าโยบรู้ก็ให้โยบบอกพระเจ้ามาเลยนะคะ โยบ พระเจ้าทรงเตือนโยบให้โยบคิดอ่ะสำนึกว่าตัวเองเป็นเพียงมนุษย์มีความจำกัดไม่มีความรู้ความเข้าใจได้ทั้งหมดโยบควรจะต้องบอกว่าโยบไม่รู้ไม่เข้าใจทั้งหมดนะคะ โยบเองไม่มีทางเลือกนอกจากยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้าเที่ยงแท้ต่อไปในข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดผู้ใดได้กำหนดขนาดให้โลกแน่นอนล่ะเจ้าต้องรู้สิหรือผู้ใดขึงเชือกวัดบนนั้นรากฐานของโลกจมไปอยู่บนอะไรผู้ใดวางศิลามุมเอกของมัน เมื่อเหล่าดาวรุ่งแซ่ซ้องสรรเสริญและบรรดาบุตรพระเจ้าโห่ร้องด้วยความชื่นบานผู้ใดเอาประตูปิดทะเลเมื่อมันระเบิดออกมาเหมือนออกมาจากครรภ์พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงตอบโยบด้วยคำถามนะคะที่โยบตอบไม่ได้เพื่อแสดงให้โยบเห็นว่าโยบมีความรู้ความเข้าใจเพียงเล็กนิดเดียวนะคะในการ งานในพระราชกิจของพระเจ้าซึ่งยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงถามโยบโยบต้องรู้ว่าใครเป็นผู้ ขึงเชือกวัดเป็นผู้วัดขนาดของโลกให้โลกมีขนาดเท่านั้นดวงจันทร์มีขนาดเท่านี้ดวงอาทิตย์มีขนาดเท่านั้นนะคะพระเจ้าก็ถามว่าใครเป็นผู้วัดขนาดของโลกโยบต้องรู้ว่ารากฐานของโลก จมอยู่บนอะไรใครเป็นผู้วางศิลามุมเอกของมันพระเจ้าทรงบรรยายการงานของพระเจ้าในสมัยของ ทรงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างจักรวาลและโลกนะคะซึ่งเป็น เวลายาวนานก่อนที่โยบหรือว่ามนุษย์คนใดจะเกิดขึ้นมาแต่มีทูตสวรรค์เท่านั้นที่เห็นเหล่าดวงดาวสรรเสริญพระเจ้าและบรรดาบุตร พระเจ้าก็หมายถึงทูตสวรรค์นะคะต่างร้องสรรเสริญ ด้วยความชื่นบานสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงสร้างแต่โยบไม่ได้สรรเสริญพระเจ้าอ่ะ โยบแสดงกับแสดงปฏิกิริยาบ่นออกมาดังนั้นโยบไม่ควรคาดหวังว่าจะสามารถเข้าใจแม้กระทั่งแผนการของพระเจ้าในส่วนที่เล็กน้อยที่พระเจ้าทรงกระทำต่อโลกและต่อมนุษยชาติมีมากมายนะคะพระเจ้าทรงถามโยบว่าน้ำทะเลมันระเบิดออกมาใช่ไหมคะมีคลื่นทะเลรุนแรงในธรรมชาติอ่ะใครเป็นผู้ปิดประตูก็คือ ทำให้น้ำทะเลมันเงียบสงบลงได้ ทรง สำแดงใน ทะเลใช่ไหมคะเป็นพยานถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะคะเรามาดูต่อไปในข้อที่สิบข้อเก้าถึงข้อที่สิบสอง เมื่อเราสร้างเมฆให้เป็นเสื้อและความมืดทึบเป็นผ้าอ้อมของมันแล้วกำหนดเขตให้มันและวาง ดานและประตู และกล่าวว่าเจ้าไปได้ไกลแค่นี้แหละอย่าเลยไปอีกและคลื่นคะนองของเจ้าหยุดเพียงแค่นี้แหละเจ้าได้บังคับบัญชาอรุณตั้งแต่เจ้าเกิดมา และเป็นเหตุให้อรุโณทัยรู้จักที่ของมัน พระเจ้าทรงสร้างเมฆ ให้เป็นเหมือนกับเสื้อคลุมโลกใบนี้ไว้นะคะแล้วก็ความมืดทึบก็เป็นเหมือนกับผ้าอ้อม ห่อหุ้มห่อหุ้ม โลกไว้นะคะพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นระหว่างน้ำพระเจ้าก็แยกน้ำที่อยู่ใต้พื้นดินใช่ไหมคะออกจากน้ำที่อยู่เหนือพื้นดินน่ะและพระเจ้าทรงกำหนดขอบเขตแยกน้ำ ออกจากแผ่นดินโลกด้วยเช่นเดียวกันให้แยกออกจากกันพระเจ้าทรงกำหนด พลังงานของคลื่นทะเลไว้ด้วยเช่นเดียวกันในธรรมชาติก็สำแดงเป็นพยานนะคะถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าก็ถามโยบว่าโยบได้บังคับบัญชารู อรุณใช่ไหมคะก็หมายถึงว่าดวงอาทิตย์ ตั้งแต่โยบเกิดมาน่ะโยบสามารถที่จะบังคับบัญชาดวงอาทิตย์ขึ้นตามเวลาทุกๆเช้าได้ไหมนะคะพระเจ้าก็ถามโยบเรามาดูต่อไปในข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบห้า เมื่อมันจะจับปลายแผ่นดินโลกและสลัดคนชั่วออกไปเสียจากโลกหรือ โลกได้เปลี่ยนไปเหมือน ดินเหนียวถูกตราประทับและลักษณะต่างๆเด่นออกมาเหนือเสื้อผ้าแสงสว่างของคนอธรรมถูกยึดไว้จากพวกเขาเองและแขนของเขาที่เงื้อขึ้น ก็ถูกหักเสียพระเจ้าทรงถามโยบว่าโยบสามารถทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้น เพื่อคนชั่วออกไปเสียจาก โลกก็หมายถึงว่าคนชั่วที่กระทำความชั่วใช่ไหมคะแต่พวกเขาก็กระทำความชั่วในเวลากลางคืนน่ะแต่พอตอนเช้ามาพวกเขาก็ต้องรีบไปหาที่หลบซ่อนนะคะ พระเจ้าก็ถามโยบทำได้ไหม พระเจ้าทรงตรัสกับโยบอีกนะคะว่าโลกได้เปลี่ยนไปเหมือนดินเหนียวถูกตราประทับคนในสมัยโบราณทำตาประทับเป็นเครื่องหมายนะคะเพราะเขาจะประทับตาบนดินเหนียวอ่ะแล้วก็เอาดินเหนียวมาเจาะรูแล้วก็เอาเชือกร้อย เป็นสร้อยคอนะคะพระเจ้าก็ถามโยบโยบสามารถเอารังสีของดวงอาทิตย์อ่ะ มาสร้างสรรค์ลายสีอันวิจิตรการตาบน พื้นโลกได้หรือไม่นะคะพระเจ้าทรงสร้างสีสันสวยงามพืชผักดอกไม้ต้นไม้บนพื้นแผ่นดินโลกนะคะ มีสีสันสวยงามนะคะแล้วก็รุ้งกินน้ำอ่ะก็มีหลายๆสีบนท้องฟ้าก็มีสีสวยสดงดงามนะคะมีลักษณะต่างๆที่เด่นออกมาเหมือนกับเสื้อผ้า โยบทำอย่างพระเจ้าได้ไหมนะคะ พระเจ้าก็ถามอีกว่าและคนอธรรมที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดอ่ะโยบสามารถดึงแสง สว่างของคนอธรรมได้หรือคนอธรรมกระทำความชั่วก็เปรียบเหมือนกับแมลงที่เกาะติดอยู่กับเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วก็ถูกปัดทิ้งออกไป โยบหัก แขนของคนอธรรมที่กำลังเงื้อเพื่อจะกระทำความชั่วนะโยบทำได้ไหมพระเจ้าก็ถามโยบนะคะเรามาดูต่อไปในข้อที่สิบหกถึงข้อที่สิบแปด เจ้าเข้าไป ในตาน้ำแห่งทะเลแล้วหรือเจ้าเดินลงไปที่ลึกที่สุดแล้วหรือประตูแห่งความตายได้เผยแก่เจ้าแล้วหรือเจ้าได้เห็นประตูเงามัจจุราชแล้วหรือเจ้าอย่างรู้ความกว้างใหญ่ของแผ่นดินโลกหรือบอกมาเลยถ้าเจ้ารู้ทั้งหมดนี้ พระเจ้าถามโยบเคยเข้าไปในตาน้ำแห่งท้องทะเลลึกและเดินเข้าไปในที่ลึกที่สุดไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกแล้วหรือนะคะประตูแห่งความตายบรรดาผู้ตายก็จะเข้าสู่แดนมรณานะคะทุกคนที่เข้าสู่แดนมรณาจะต้องผ่านประตูทั้งหมดเจ็ดบานนะคะ ประตูได้เผยแก่โยบแล้วหรือนะคะโยบได้เห็นประตูเงามัจจุราชแล้วหรือโยบมีความอย่างรู้ความกว้างใหญ่ของแผ่นดินโลกหรือนะคะถ้าโยบรู้ทั้งหมดนี้ให้โยบบอกกับพระเจ้ามานะคะเรามาดูต่อไปในข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบสองทางไปสู่ที่พำนับของความสว่างอยู่ที่ไหนและสถานที่แห่งความมืดนั้นอยู่ที่ไหนเพื่อเจ้าจะได้พามันไปยังแดนของมันและเพื่อเจ้าจะได้เห็นทางไปบ้านของมันเจ้าคงรู้เพราะเจ้าเกิดมาแล้วอายุของเจ้าก็มากเหลือหลาย เจ้าเข้าไป ในคลังหิมะแล้วหรือเจ้าเห็นคลังลูกเห็บ พระเจ้าถามโยบนะคะรู้จักทางไปสู่ที่พำนักของความสว่างก็หมายถึงว่าที่อยู่ของดวงอาทิตย์อะโยบรู้ไหมว่าดวงอาทิตย์อยู่ที่ที่อยู่มีที่อยู่อยู่ที่ไหนนะคะ โยบจะได้เอาดวงอาทิตย์ไปขึ้นในเวลาเช้าแล้วก็ไปเก็บในเวลาเย็นไปสถานแล้วก็พระเจ้าก็ถามและสถานที่ความ แห่งความมืดนั้นอยู่ที่ไหนพระโยบจะได้เห็นทางและพา ไปยังที่อยู่ของมัน พระเจ้าทรงเตือนโยบควรจะรู้สิเพราะโยบอ้างว่าโยบมีความรู้ซึ้ง ไม่ใช่หรือนะคะพระเจ้าก็ถามโยบโยบคงรู้เพราะโยบเกิดมาแล้วนะคะตั้งแต่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างโลกพระเจ้าก็พูดแบบ นิดนึงอะกระแสโยบอะโยบคงอายุของโยบก็มากเหลือหลายนะคะก็อายุของโยบก็อาจจะหลายหลายหลายพันปีหรือว่าเป็นหลายหลายหมื่นหมื่นปีนะคะพระเจ้าทรงตรัสถาม อีกว่าโยบเข้าไปในคลังหิมะแล้วเห็นคลังลูกเห็บแล้วหรือนะคะโยบควบคุมดินฟ้าอากาศได้ไหมนะคะพระเจ้าก็ถามโยบเรามาดูต่อไปในข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ซึ่งเราสงวนไว้ เพื่อเวลายามลำบากซึ่งวันแห่งศึกและสงครามแล้วหรือทางที่เจ้าไปสู่ที่ซึ่งความสว่าง แจกจ่ายออกไปนั้นอยู่ที่ไหนซึ่งที่ลมตะวันออกกระจายบนแผ่นดินโลกอยู่ที่ไหนผู้ใด เซาะช่องให้ กระแสฝนและทำทางให้ฟ้าผ่าให้นำฝนมาบนแผ่นดินที่ไม่มีคนอยู่และบนถิ่นทุรกันดารซึ่งไม่มีมนุษย์ที่นั่น พลังในธรรมชาติทั้งหมดอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาและการควบคุมของพระเจ้าเที่ยงแท้ พระเจ้าทรงสำแดงให้เกิดพายุรุนแรง พายุลูกเห็บนะคะ มีภัยธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้น เหมือนกับกองทัพที่เก็บอาวุธไว้ในคลังยุทโธปกรณ์นะคะ เพื่อวันแห่งศึกสงคราม พระเจ้าทรงให้มีพลังรุนแรง หรือว่าทรงให้มีเพียงเบาๆก็ได้อะพระเจ้าสามารถให้มีลมพายุเพียงเบาๆ หรือว่าให้มีความรุนแรงก็ได้ตามชอบพระทัยของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงถามโยบรู้ทางที่จะไปสู่ที่ซึ่งความสว่างแจกจ่ายออกไปนั้นอยู่ที่ไหน ที่ซึ่งลมตะวันออกพัดมาจากทะเลทรายกระจายไปบนแผ่นดินโลกอยู่ที่ไหน โยบรู้โยบควบคุมได้ไหม ในธรรมชาติฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าน่ะโยบรู้ไหม โยบควบคุมได้หรือเปล่านะคะ แล้วพระเจ้าก็ถามว่าใครเซาะช่องให้ กระแสฝน และทำทางให้ฟ้าผ่าลงมานะคะนำฝนตกลงมาบนแผ่นดินโลก ที่ไม่มีคนอยู่และตกบนที่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงสำแดงในธรรมชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ทุกชีวิต พระเจ้าทรงให้ภัย ธรรมชาติเพื่อจัดการกับคนที่ต่อต้านพระเจ้าและต่อต้านคนของพระเจ้า โยบมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติเพียงเสี้ยวนี้เดียวบางส่วนเท่านั้นนะคะ พระเจ้าก็เตือนโยบ เรามาดูต่อไปในข้อที่ ยี่สิบ เจ็ดถึงสามสิบ เพื่อให้แผ่นดินที่ร้างเปล่าได้อิ่มหนำและทำให้พืชผักงอก ฝน มีพ่อหรือผู้ใดทำให้เกิดหยาดน้ำค้างน้ำแข็งจากมาจากครรภ์ของผู้ใด ผู้ใดให้กำเนิดแก่น้ำค้างแข็งแห่งฟ้าสวรรค์ น้ำกลายเป็น ของแข็งเหมือนหิมะและผิวของที่ ลึกก็แข็งตัว พระเจ้าทรงสำแดงในธรรมชาติทรงควบคุมพลังงานในธรรมชาติทั้งหมด ทรงทำให้แผ่นดินที่ร้างเปล่าได้อิ่มน้ำชุ่มชื้นขึ้นด้วยน้ำฝนนะคะ และทำให้มีพืชผักเจริญเติบโตงอกงามขึ้น ก็มีต้นไม้มากมายหลากหลายชนิดนะคะ ออกดอกออกผลตามชนิดของมันทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระเจ้าถามโยบว่าฝนมีพ่อหรือผู้ใดทำให้เกิดหยาดน้ำค้างน้ำแข็งมาจากครรภ์ของผู้ใดนะคะ ผู้ใดให้กำเนิดแก่น้ำค้างแข็งแห่งฟ้า สวรรค์ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเหมือนหินและผิวของที่ลึกก็แข็งตัว พระเจ้าชี้ให้โยบ ได้มองเห็นความจริงในธรรมชาติ ไม่มีใครเข้าใจปรากฏการในธรรมชาติได้อย่างถ่องแท้นะคะ และไม่มีใครควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ มีเพียงพระเจ้าเที่ยงแท้ พระองค์เดียวเท่านั้นนะคะ พระผู้สร้างเท่านั้นที่ทำได้ และพระองค์ทรงควบคุมดูแลอยู่ เราดูต่อไปในข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม เจ้ามัด ดาวลูกไก่ ให้เป็นกลุ่มได้หรือ เจ้าแก้สายผูกดาวไถได้หรือ เจ้านำดาว นักกษัตริย์ออกมาตามฤดูของมันได้หรือเจ้านำทางให้ดาวจระเข้กับลูกของมันได้หรือเจ้ารู้กฎของฟ้าสวรรค์หรือเจ้าตั้งกฎของมันบนแผ่นดินโลกได้หรือพระเจ้าทรงสำแดงในธรรมชาติสิ่งที่มนุษย์มองเห็นได้ด้วยตาเป็นพยานถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะคะในกลุ่มดวงดาวทั่วทั้งจักรวาลอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าพระเจ้าทรงถามโยบว่าสามารถควบคุมดวงดาวได้ไหม โยบมัดดาวลูกไก่ที่เรียงรายมีแสงระยิบระยับเนี่ยให้เป็นกลุ่มได้หรือโยบ แก้สายผูกดาวไถได้หรือนะคะโยบนำดาวนักษัตริย์ออกมาตามฤดูกาลของมันได้หรือโยบนำทางให้ดาวจระเข้กับลูกของมันได้หรือดาวลูกไก่ดาวไถกลุ่มดาวจระเข้นะคะชาว อิสราเอลในสมัยโบราณมีความรู้จำกัดในด้าน ดาราศาสตร์นะคะพวกเขา พวกเขามีความรู้นิดเดียวแต่พวกเขามีความยำเกรงนะคะ ในความจริงที่ว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงสร้างกลุ่มดาวทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลนะคะพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นผู้สร้างพระเจ้าทรงถามโยบว่าโยบรู้กฎของฟ้าสวรรค์หรือโยบตั้งกฎของมันบนแผ่นดินโลกได้หรือนะคะเรามาดูต่อไปในข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบแปด เจ้าตะเบงเสียงไปถึงเมฆเพื่อน้ำมากหลายจะลงมาคุมเจ้าได้ ไหมล่ะ เจ้าส่งฟ้าแลบออกไปเพื่อให้มัน ไปและพูดกับเจ้าว่าเรา พวกเราอยู่ที่นี่ได้ไหมนะคะใดให้ปัญญาแก่เมฆหรือให้ความเข้าใจแก่หมอกผู้ใดจะ นับเมฆด้วยปัญญาได้ผู้ใดจะเอียงถุงน้ำของท้องฟ้าได้เมื่อผงคลีแข็งอย่าง โลหะหลอม เมื่อก้อนหินเกาะกันแน่นพระเจ้าทรงถามโยบโยบมีความสามารถบัญชาควบคุมธรรมชาติได้ไหมโยบสามารถตะเบงเสียงดัง ไปจนถึงก้อนเมฆเพื่อให้เมฆเชื่อฟังโยบได้ไหม ฝนมันจะเชื่อฟังโยบไหมโยบจะไปสั่งให้ฝนตกลงมาให้มีน้ำตกลงมามากมายคุมคุมตัวโยบได้ไหมสามารถส่งฟ้าแลบ ฟ้าผ่าออกไปเพื่อให้มันไปตรงที่โยบกำหนดไว้ว่าจะต้องตกตรงนี้จะต้องผ่าตรงนี้อ่ะ แล้วก็พูดแล้วสายฟ้าก็จะพูดกับโยบว่าเราจะอยู่ที่นี่ได้ไหม ฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่านะคะเชื่อฟังคำพูดของโยบไหมนะคะพระเจ้าก็ถามโยบ โยบจะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือว่าเกิดความแห้งแล้งตามใจปรารถนาของโยบได้ไหม ผู้ใดให้ปัญญาแก่เมฆหรือให้ความเข้าใจแก่หมอกที่ลอยไปมาในท้องฟ้าใช่ไหมคะใน ชั้นบรรยากาศเป็นธรรมชาติ ไอน้ำที่ระเหยลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะได้รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเมื่อรวมตัวกันหนาขึ้นมันก็จะตกเป็นฝนนะคะประเด็นของพระเจ้าก็คือถ้าโยบ ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทั่วไปในธรรมชาติได้ ถ้าธรรมชาตินั้นเกินความรู้ความเข้าใจของโยบ เป้าหมายทางศีลธรรมของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่โยบไม่อาจจินตนาการได้ โยบจะอธิบายและตั้งคำถามกับพระเจ้าได้อย่างไร พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงมีมาตรฐานของพระองค์ในการพิพากษาลงโทษอย่างยุติธรรม เรามาดูต่อไปในข้อที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด เจ้าล่าเหยื่อให้สิงหรือให้สิงหนุ่มที่หิวได้อิ่ม เมื่อมัน หมอบอยู่ในถ้ำของมันหรือนอนคอยอยู่ในที่กำบังได้หรือ ผู้ใดจัดหาเหยื่อให้กา เมื่อลูกอ่อนของมันร้องต่อพระเจ้าและร่อนเร่ไปเพราะขาดอาหาร พระเจ้าทรงควบคุมบรรดาสิ่งที่มีชีวิตที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างนะคะ ทุกชีวิตที่สิ่งมีชีวิตก็สำแดง เป็นพยานถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเที่ยงแท้ และสำแดงเป็นพยานถึงความรักความห่วงใยการเอาใจใส่ดูแลของพระเจ้าที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนะคะ พระเจ้าทรงถามโยบ โยบสามารถจัดระเบียบในธรรมชาติเพื่อว่าสัตว์ร้ายมีอาหารกินได้หรือโยบล่าเหยื่อให้สิงโตเพื่อให้สิงโตหนุ่มหนุ่มที่หิวนะคะ ได้กินอิ่ม เมื่อมันหมอบอยู่ในถ้ำหรือว่านอนคอยอาหารอยู่ในที่กำบังได้หรือนะคะ ผู้ใดจัดหาเหยื่อให้กา เมื่อลูกอ่อนของมันร้อง ต่อพระเจ้าใช่ไหมคะ แล้วก็แม่ของมันก็ล่อนเล่ไปบินหาหาหาอาหารเนี่ย ไปทั่วใช่ไหมคะ พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมให้อะ พระเจ้าก็ถามโยบเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่สัตว์ที่อ่อนแอได้หรือนะคะ มนุษย์อาจดูแลเอาใจใส่สัตว์ได้เพียงบางตัวนะคะ แต่ไม่สามารถเลี้ยงดูสัตว์ ได้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกอะค่ะ แต่ทั้งหมด มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทรงสอนโยบอย่างชัดเจน มีเพียงพระเจ้าเที่ยงแท้เท่านั้น ทรงดูแลเอาใจใส่ทั้งหมด ชีวิตของโยบเองเช่นเดียวกันนะคะ พระเจ้าทรงดูแลเอาใจใส่อยู่ตลอดเวลา พระธรรมโยบแนะนำสั่งสอนเรา พระเจ้าทรงสำแดงในธรรมชาติ มีหิมะ มีฝนตก มีฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า มีลมพายุ เป็นพลังงานในธรรมชาติทั้งหมดอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพระเจ้า และพระเจ้าทรงควบคุมดูแลอยู่นะคะ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์วิ่งไล่ตามพระสติปัญญาของพระเจ้า ไม่มีใครเคย พูดง่ายๆว่า ไม่มีใครเข้าใจปรากฏการณ์ในธรรมชาติได้อย่างถ่องแท้นะคะ มนุษย์ไม่สามารถรู้และไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด และไม่มีใครควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ มีเพียงพระเจ้าเที่ยงแท้เท่านั้น ทรงเป็นพระผู้สร้างเท่านั้นนะคะที่ทำได้ พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจสำแดงพระราชกิจของพระองค์ในธรรมชาติ โยบมองเห็นกับตาในธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลง แต่โยบมองข้ามระบบ ในธรรมชาติของโลกอ่ะ โยบจึงไม่เข้าใจในสิ่งที่ตามองเห็น โยบจึง จึงทำให้โยบมองข้ามทางระบบทางศีลธรรมของพระเจ้าด้วยอ่ะโยบจึงไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจความคิดและพระลักษณะของพระเจ้าเที่ยงแท้ ชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะในธรรมชาติที่เราสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในดินฟ้าอากาศตามฤดูกาลเกินความรู้ความเข้าใจของเราเป้าหมายทางศีลธรรมของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่เราไม่อาจจินตนาการได้ด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงเป็นผู้ปกครองทรงควบคุมทั้งสิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาและสิ่งที่เรามองไม่เห็นทั้งหมดนะคะและชีวิตของเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเที่ยงแท้อาจารย์เปาโลแนะนำสั่งสอนเราในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เราด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราไม่เราไม่สามารถมองเห็นแต่สิ่งนั้นพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อ เก้าถึงข้อสิบว่าดังที่มีเขียนไว้ว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าเราได้รับความรอดในพระคุณของพระเจ้าทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นพันธสัญญาใหม่นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหยั่งรู้แผนการพระดำริและพระราชกิจของพระเจ้าเที่ยงแท้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้เปิดเผยนะคะสิ่งล้ำลึกของพระเจ้าก็หมายถึงว่าพระลักษณะของพระเจ้าเที่ยงแท้ และแผนการอันยอดเยี่ยมของพระเจ้าเกินกว่าเราจะหยั่งรู้ได้ก็นั่นคือการสิ้นพระชนม์ ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนใช่ไหมคะในวันที่สามทรงเป็นขึ้นจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อช่วยมนุษย์ทั้งปวงให้ได้รับความรอดโดยความเชื่อเท่านั้นในพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะคะโดยความล้ำลึกของพระเจ้านะคะเกินความเข้าใจของเราแต่ให้เรามีความเชื่อเท่านั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้เปิดเผยนะคะพระองค์จะทรงเปิดเผยพระสัญญาเรื่องความรอดเฉพาะคนที่มีความเชื่อว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสเป็นความจริงนะคะผู้ที่มีความเชื่อแท้จริงและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เราจะรู้ทุกสิ่งที่จำเป็นต้องรู้เพื่อจะได้รับความรอดสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งที่ดีให้กับเรานะคะทั้งในชีวิตนี้และตลอด ชั่วนิรันดร์กาลนะคะเกินความรู้ความเข้าใจของเราได้ทั้งหมดอ่ะเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ดังนั้นวันต่อวันเราเดินใกล้ชิดติดสนิทไปกับพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะเราควรทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะรับผิดชอบตัวเองกับพระเจ้า ให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติในการดำเนินชีวิตของเรานะคะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ พึ่งพาการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทรงเป็นผู้เสริมกำลังเรี่ยวแรงเรานะคะทรงช่วยเราให้มีความหวังใจมีจิตใจกล้าหาญมีความอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากและบากบั่นมุ่งหน้าไปไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อการทดลองทดสอบความเชื่อแท้จริงของเรานะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง เป็นผู้ช่วยเราพระเยซูคริสต์ทรง ห้ามคลื่นลมพายุในชีวิตของเราให้เงียบสงบเรียบร้อยแล้วนะคะในพระกิตติคุณมาระโกบทที่สี่ข้อสาม สิบเก้าถึงสี่สิบ เขียนบันทึกเป็นพยานบอกเราว่าพระเยซูคริสต์ทรงสำแดง พระเจ้าให้สาวกได้เห็นกับตาทรงทดลองทดสอบความเชื่อสาวกนะคะผ่านคลื่นลมพายุรุนแรงพระเยซูคริสต์ทรง ห้ามคลื่นลมพายุให้สงบนิ่งนะคะพวกสาวกก็กลัวใช่ไหมคะพระเยซูคริสต์ก็ช่วยเหลือพวกเขาแล้วก็พาพวกเขามาจนถึงฝั่งอย่างปลอดภัยก็เปรียบเหมือน คลื่นพายุแห่งชีวิตในชีวิตของเราสงบลงแล้วนะคะและพระเยซูคริสต์ทรงนำเราไปถึงจุดหมายปลายทางแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะคะแต่ในช่วงเวลานั้นสาวกมองเห็นพระเจ้าเที่ยงแท้ในสภาพมนุษย์อยู่ตรงหน้าแต่พวกเขา เห็นกับตาใช่ไหมแต่พวกเขาไม่มีความเข้าใจพวกเขาก็ยังมีความสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ขนาดลมและทะเลยังเชื่อฟังท่านนะคะพวกไม่รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ในสภาพมนุษย์นะคะโยบก็เช่นเดียวกันโยบมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เมื่อโยบต้องเผชิญกับการถูกทดลองทดสอบความเชื่อแท้จริงอ่ะโยบเองกลับมีความสงสัยพระเจ้าเที่ยงแท้โยบยังสับสนและก็บ่นต่อพระเจ้านะคะให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงใช้ชีวิตของโยบและก็สาวกนะคะ มี บุคคลที่เป็นตัวอย่างมากมายในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ เป็นตัวอย่างเก็บ ชีวิตของพระของคนของพระเจ้าบันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์เพื่อแนะนำสั่งสอนเราพระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่า พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนะคะเราควรสำรวจท่าทีแรงจูงใจภายในจิตใจของเราเองอยู่เสมอไม่ควรสงสัยพระเจ้าเมื่อเราถูกทดลองทดสอบความเชื่อนะคะความเชื่อแท้จริงของเราจะนำเราสอบผ่านคลื่นพายุแห่งชีวิตไปได้ด้วยดีเราควรตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจควบคุมดูแลทุกสิ่งเราสามารถมองเห็นและสัมผัสในธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและเรารู้ข่าวสารการเปลี่ยนแปลง ทั่วโลกผ่านทางทีวีหรือว่าโลกออนไลน์ใช่ไหมคะพระเจ้าทรงสำแดงในธรรมชาติและทรงสำแดงในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดเผยให้เราอย่างรู้ความจริงของพระเจ้าในความล้ำลึกของพระเจ้าเพื่อให้เรายอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้าและพักสงบอยู่ในการดูแลของพระเจ้าเที่ยงแท้ด้วยความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นะคะขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆในทุกๆย่างก้าวค่ะ
ขอขอบคุณต่อ พระผู้เป็นเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่มั่นคง และขอสรรเสริญพระองค์นั้นแต่เพียงผู้เดียว เพราะพระองค์นั้น เป็นผู้ประเสริฐ และสำหรับวันนี้ลูกขอขอบคุณ พระวจนะของพระองค์ พระคำของพระองค์ที่พวกเรานั้นจะได้เรียนรู้ ขอพระองค์นั้นทรงเสริมกำลังพวกเราทุกคนที่จะเรียนรู้และเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แบ่งปันให้กับผู้อื่นที่ยังไม่รู้จักพระองค์ ขอขอบคุณทุกๆกรณี ที่พระองค์นั้นได้จัดเตรียมไว้ให้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี ขอขอบคุณและสรรเสริญและอธิษฐานด้วยพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ
เอเมน
อา การของพระเจ้านั้นซึ่งเราเห็นกันด้วยตาไม่ได้แต่เราก็มีธรรมชาติปรากฏชัดในสิ่งทรงสร้าง ของเหล่านี้ก็เห็นเป็นพยาน เขาทั้งหลายแก่ตัวไม่ ได้ว่าไม่รู้จักพระเป็นเจ้า เหตุว่าตาของเขาเอง ได้เห็นธรรมชาตินี้อยู่อย่างชัดเจน แล้วยังไม่ยอมเชื่อถือ ว่ามีพระเจ้าว่ามีพระเจ้าแล้วใจของเขาจึงมืดมัว จึงยึดถือ ล้วนแต่ของอนิจจังซึ่งไม่ใช่ยั่งยืน พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้มีอาหารทุกมื้อไม่ขาดจากดินและฟ้าโปรยลงมาเป็นหาฝนให้คนกินดื่ม มีพืชงอกงามตามพื้นแผ่นดิน มนุษย์กินไม่รู้จักสิ้น เหตุนี้เราจึงโมทนา ผู้สร้างฟ้าจากกราวาล เราขอพระคุณพระองค์ซึ่งได้ประทาน อาหารทุกวันเวลา เราขอพระคุณเราขอพระคุณพระเจ้าผู้ทรงเมตตา แต่นี้ไป ข้าขอถวายจิตใจแด่พระเจ้าผู้เดียว